ตาพลสวนไผ่ครับ อยู่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันเสาร์นี่ เขาบอกว่ามันเป็นฤกษ์ดี เป็นฤกษ์ เป็นวันมงคลนำนะครับ เป็นวันมงคล แล้วก็หลายคนหลายท่านน่ะ ความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อว่าเป็นวันที่หายทุกข์หายโศกอิหยังประมาณนี้นะ เขาก็นิยมการไปแก้เคราะห์ ไปทำการสะเดาะเคราะห์ในช่วงวันเสาร์ วันเสาร์นี่ก็เป็นวันมงคลนะครับ เป็นวันมงคล เป็นวันที่เฮ็ดหยังกะให้มันหายทุกข์หายโศกไปอิหยังประมาณนี้นะ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ ความเชื่อ แต่ว่าถามว่าตาพลจะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ ตาพลก็จะเอาฤกษ์ดีในส่วนมื้อนี้ล่ะ เป็นการเอาไผ่ไปปลูก ทั้งเอาไผ่ไปปลูก ทั้งจะมาตอนไผ่ด้วย เพราะว่าไผ่ที่ตอนนี่มันแม่นหยังเด้ เพราะว่ามันเป็นไผ่เหลืองมงคล บางพื้นที่ก็ไปจะเอิ้นเป็นไผ่ซางคำ อิหยังประมาณนี้นะ มันแล้วแต่พื้นที่จะเรียกเนาะ เพราะว่าพื้นที่ของตาพลนี่ส่วนมากเขาจะเอิ้นกันเป็นไผ่เหลืองมงคลเนาะ เมื่อมันเป็นไผ่เหลืองมงคลแล้ว ตาพลก็เลยจะเอาไปปลูกในมื้อนี้เด้ เพราะว่าการปลูกไผ่เป็นมื้อมงคลนำนะครับ ไผ่เป็นไผ่มงคลนำ ตาพลก็เลยจะมาตอน เอาแขนงมาตอน ตอนแขนงนี่เอาไปปลูก ในส่วนตรงนี้ตาพลก็จะตอนเอาไว้แล้วนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ทั้งหมดนี่หกแขนงนำกันนะครับ แต่ว่ามีอยู่แขนงเดียวที่ได้ผล แล้วก็มีรากอากาศออกแล้วนะครับ นี่เป็นรากอากาศออกอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย ตุ่มที่หกนี่จะออกมาชัดเจนแล้วนะครับ ตาพลจะเอาตุ่มนี่แหละไปปลูกนะครับ ไปปลูกในมื้อนี้ เพราะว่าเป็นมื้อสำคัญนำ เป็นมื้อที่เขาเรียกว่าวันมงคลด้วย วันหายทุกข์หายโศก การปลูกไผ่มงคลนี่ เราก็ต้องถือฤกษ์ถือยามแม่นแหละ เพราะว่าหนึ่งล่ะ ไผ่นี่เราอาจจะมีคนมาติดต่อซื้อไปปลูกในมื้อสำคัญนำ ไปปลูกในมื้อสำคัญ อาจจะเป็นมื้อยกบ้านยกเฮือน มื้อแต่งงาน อันเนี้ยสารพัดที่เขาจะถือเนาะ คนอีสานเขาจะถือฤกษ์ถือยามว่าซั่นเถาะ เพราะว่าไผ่พวกนี้เขาก็จะเป็นไผ่ที่ ไผ่มงคลที่สวยงามว่าซั่นเถาะ ก็สวยงาม โดยเฉพาะลายของเขานี่เนาะ โดยเฉพาะลายนี่สวยมากเลยนะครับ ก็จะมีเส้น เขาก็จะมีเส้นเขียวๆ มีเส้นเขียวๆไปประมาณนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ขนาดเป็นแขนงเล็กๆนะครับ นี่เขาก็สวยแล้ว เนี่ย เขาจะสวยงามแบบนี้แหละนะครับ เนี่ย เพราะว่าเป็นไผ่มงคลแล้วก็เป็นไผ่สวยงามที่หายากจักหน่อย หายากจักหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็จะบ่ค่อยนิยมปลูกปานใดเด้ ก็ปลูกน้อยมาก ส่วนมากก็จะเป็นในวัด ในวัดนี่เขาจะนิยมปลูกจักหน่อยอยู่นะครับ ปลูกในวัดมันก็เลยเกิดนะครับ เขาซื้อไปปลูกในวัดน่ะนะ ส่วนอีกอย่างก็เขาบ่ค่อยนิยมกินหน่อว่าซั่นง่ายๆ แต่ว่าหน่อเขาก็กินได้นะครับ เนี่ย หน่อเขาก็สวยงามแบบนี้แหละ เนี่ย เห็นไหม หน่อก็จะสวยงามแบบนี้แหละนะครับ เนี่ย เขาก็เริ่มจะมีในกาบนี่ เขาก็จะเริ่มจะมีลายแบบนี้แล้ว อันนี้เพิ่งเกิดเป็น เพิ่งหน่อใหม่ๆเด้อของตาพลนี่นะครับ เพิ่งหน่อใหม่ๆเลยนี่นะครับ ต่อไปในอนาคตข้างหน้านี่ กอนี้ก็จะเริ่มจากสามยอดนี่ก็จะเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นขึ้นมาเป็นหลายๆเลยล่ะ เพราะว่าตาพลก็จะขยายออกไปเรื่อยๆเนาะ ขยายออกไปเรื่อยๆ อีกอย่างไผ่พวกนี้นะ ไผ่พวกนี้มันจะเป็นรูที่เปราะอิหยังประมาณนี้ล่ะ เขาก็นิยมเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟคือกันเด้ มีหลายท่านที่มาถามอยู่ มาถามติดต่อตาพลว่าจะซื้อเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟพุ้นนะ ตาพลก็บอกว่าเพิ่งปลูก <laughs> จริงๆอ่ะ มันก็ใช้ได้ทั้งหมดอ่ะเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักว่าซั่นเถาะ แล้วแต่ผู้ใดเขามักที่จะเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็แล้วแต่เนาะ มันใช้ประโยชน์ได้หมดนั่นแหละนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้หมดทุกอย่างอะโลด ถ้าว่าให้มีไผ่แล้วนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าความเชื่อของคนเนาะ ความเชื่อของคนนี่ว่า เฮาจะเอาไม้ไผ่เฮาไปใช้ประโยชน์ในทิศทางใดแม่นบ่ ถ้าใช้ประโยชน์ ขอให้ไปใช้ประโยชน์ในทิศทางที่ดีก็พอนะครับ การที่มีไผ่เหลืองนี่ ไผ่เหลืองมงคลเฮานี่นะครับ มีไผ่เหลืองมงคลนี่ ส่วนมากก็จะบ่มีผู้ใดเพาะกันดอก เขาจะไปเพาะเป็นพวกไผ่บงหวาน เป็นน้ำผึ้ง ไผ่หยัง พวกที่มันกินได้อะนะ พวกที่มันกินได้ แล้วก็หน่อมันที่สวย เป็นการตลาด อิหยังประมาณนั้นล่ะ ส่วนตาพลนี่ ในสวนไผ่ตาพลนี่จะเพาะให้มันหมดทุกอย่าง เพาะให้ทุกอย่าง ให้มีทุกสายพันธุ์ ว่างั้นเถาะ จะเอามันทุกสายพันธุ์เลยนะครับ เพื่อต่อไปในอนาคตนี่ตาพลจะตอน ตอน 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 แล้วก็เอาไปชำไว้หลายๆนะครับ ผู้ที่มาเยี่ยมในสวนไผ่ตาพลนี่คือให้มันครบ คืออยากได้หยังให้มันได้นะ ในจำนวนพวกไผ่เด้ จำนวนไผ่นี่อยากได้พันธุ์ใดก็หาได้ คือจะเอาเป็นโซนเป็นซอย อาจจะเป็นการตลาดก็ได้นะ ในอนาคตนี่ ตาพลตอนนี้ยังศึกษากำลังค้นคว้า แต่ว่าไผ่พันธุ์ใดมันจะดี พันธุ์ใดมันจะ สวยงาม ตาพลจะไล่ตั้งแต่ไผ่สวยงาม แล้วก็ไผ่กินหน่อ ไผ่ใหญ่เนี่ย ไปประมาณนี้แล้วให้มันเยอะๆ แต่อันนี้ต้องใช้เวลาเนาะ ใช้เวลาจักหน่อยนะครับ ต่อไปก็คงดูกันไปยาวๆ เลยล่ะนะครับ ดูกันไปยาวๆ ว่าสวนไผ่ตาพลนี่จะมี อนาคตจะมีไผ่อยู่ประมาณจักประเภท <laughs> ให้มันใหญ่ยิ่งใหญ่เลยเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ทั้งจะมาตอนแล้วก็มาเอากิ่งไปปลูกนำ เพราะว่าเป็นมื้อนั่นนะครับ เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ตามที่ตาพลเว้าล่ะ บางท่านก็ถือเคล็ด บางท่านก็บ่ถือเคล็ด อิหยังประมาณนี้นะ ถือเคล็ด ถือฤกษ์ดียามดี มื้อที่ไปสะเดาะเคราะห์ ให้มันหายเคราะห์ หายนาม หายโศก หายโรค หายภัย อิหยังประมาณนี้นะ ตาพลก็เลยว่าในสวนตรงนี้ก็เอาเลย จะเอาไผ่จำนวนนี่ ไผ่นี่นะ ไปปลูกนะครับ ไปปลูกเนื่องว่าเป็นวันมงคลนำ ทั้งปลูกทั้งตอน มื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ ไผ่ที่ตาพลปลูก ตาพลตอนนี่ เฉพาะไผ่ตรงนี้นะ เฉพาะไผ่นี่อย่างเดียวนี่ ไผ่เหลืองมงคลนี่ ตาพลจะเอา จะตอนก็เฉพาะวันเสาร์ แล้วก็จะเอาไปปลูกก็เฉพาะวันเสาร์ อันนี้ตาพลก็ถือเคล็ดคือกันได๋ ตาพลถือเคล็ดเหมือนกันนะครับ ว่าในอนาคตนี่มันจะเป็นไผ่มงคล แล้วก็การซื้อขายก็มีแต่ผู้ที่เพิ่นถือฤกษ์ถือยามเนาะ ถือเคล็ด ถือเคล็ด ถือหยังเนี่ย มาซื้อไผ่พวกนี้เด้ มาไผ่เหลืองนี่ ก็เลยต้องทำในวันนี้นะครับ ต้องทำในวันเสาร์ แล้วก็ปลูกในวันเสาร์ด้วย ไผเชื่อก็ได้ ไผบ่เชื่อก็ได้เด้อ ตัวนี้เด้อ ตอนนี้เป็นเคล็ดของเรา ทางเราถือเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ